เชื่อมั่นใน ปัญญาคือในธรรมะคำสอนพุทธเจ้า ที่จะนำตนไปสู่การปฏิบัติที่ ถูกต้องด้วยสัมมาทิฏฐิ อันนี้จึงเป็นเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้ ในชีวิตฆราวาส จนมาถึงพวกเรา ถามว่าพวกเราปฏิบัติอยู่วัดก็ได้นะ อยู่วัดเราก็มี เราจะอยู่ในกุฏิ เจริญสมาธิจะเดินจงกรม จะเข้ากรรมฐาน จะอยู่วัดบ้านจะอยู่วัดป่าเราก็ปฏิบัติได้ ในการศึกษา การปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เฉพาะการนั่งสมาธินะครับ ถ้าพูดถึงในพรหมจรรย์นี่ต้อง ต้องรวมกันทั้ง ทั้งปริยัติ ทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวท ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา การศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเพื่อรักษา พระธรรมวินัย เป็นธุระที่สำคัญอย่างหนึ่งของพระ ที่เรากล่าวว่า คันธธุระ วิปัสสนาธุระ ถ้าไม่มีการศึกษาเล่าเรียน ถ้าไม่มีการจดจำ พุทธศาสนาก็คงจะไม่สืบต่อและก็ไม่ส่งมาถึงพวกเรา นี่คือผลของการศึกษา ซึ่งก็เป็นผลของการปฏิบัติ ในการรักษาพระธรรมวินัย ถึงแม้ว่าท่านอาจจะยังไม่บรรลุ เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านก็สำเร็จ อย่างครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ ท่านเรียนสำเร็จทางบาลี เป็นผู้ทรง พระวินัยก็ดีเป็นผู้ทรงธรรมในพระไตรปิฎกก็ดี